บายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับตี่หน้าสาวลาวบ้านาเนาะเห็นเขานุ่มเสื้อนี่ก็น่าจะหูเลยอตีวิสิไปใส่สิไปเห้นนายเนาะทุกคนอาจจะดีสิพาไปทงนาเนาะเดี๋ยวเขามาบึ่งกันว่าเราสิพาไปเห็ดยังเราก็บอกว่าใส่เสื้อตัวนี้ใส่เสื้อตัวนี้สีนี้แก้มบุบก็ใส่เนาะเบงโม่บอกว่าเราสิพาไปเห็ดยังนสีฟ้าไปใส่ผู้ไปสียางที่บอกโอไปสียางเกาะกีดยางเออกีดยางกีดยางเราสิพาไปอย่างวะ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิงนะ้งเนาทุกคนว่าเราซีทาไปเห็นยังทีมสีฟ้าเลยก็มีกระเป๋าผู้ใจเด้เนาะทุกคนนี่เดี๋ยวมาทาเบิงนะ้งว่าไออีเ,อเราซีซื้อเบีย ع, บอกว่าเรามากักเบียแหงเนาะทุกคนทาเบิ้งว่าเราซีซื้อเบียไปบอกทาทาฟังเขาซีเขาซีบทถามสีโบยังเนนะาะทาเบิงนะ้งว่าเราซีเวร์ฮานโบย์เดีทาเบิ้งเดี๋ยวทาถ้าเราออกมาก่อนเขาซีขี่ซาลิงไปเนาะทุกคนไปไปกันเลยไปทุกคน บูได้พอกันหมดแล้วไปกินได้ลำใหญ่ไปงานเลยไปพีมากเลยอ๋อยังมองมาแล้วเลยเอาเจ้าหมูมาเท่นึงนะนะมาเจ้านี้เป็นไดเจียวตัวโอ้ยกินแต่ภูมิงามจื๊อบอกว่าผู้ใดซื้ออย่างจำในนี้คือดีนาเลยนะจำเขาได้จำผู้นี้มา่ไหร่ที่ไม่จากเล่นกันตอนเออตอนรอบนั้นแค่รอบแรกเมื่อเมื่อไป เอาของสอนอนโอ้ยั่ให่มากดนะซื้อนี่ในโอ้ก็ดีแท้ใหญ่ละลายด้วยอแนี่ยมาแต่แลนเออนั่นแล้วมักสูบเหรอฮะมักสูบหรอมักสูปเยอะบ่าไปแล้วผู้สุบแล้วเนาะไอ้บู้สูบแล้วติดเออติดแบบไรสูบบียูไทยบ่มีหรอบ่มีมีมีกทางบอมีอยากกันแต่ว่ามันทางบอลนั่นของอันนี้นะครับ ต้องฝากจากเมืองเราเล็้ยงยูดีสบายกันทุกคนลูกหลานสบายเออดีแหละมันยูดีไม่แห้งเนาะเออยูดีไม่แห้งเลี่ยมก็ตากันดีและขอบใจหลายเอ้าเอาไปเอาแฮกด้วยนะเรียกคอนแฮกมาด้วยนะนี่อยู่กับผูกเดกกินแฮกนะเอามากแหกเอานั่นแดงเนั่นๆเอามาสิบสี่ก่อนนะสิบบาทนั่นบอกตกดีบเพาะว่ท่านคุนะลูกหลานเออ แต่ว่าดีหน้าเห็นแต่ไปหน้าเรื่อยแหรอว่ะแต่เลี้ยงเงื่อเลี้ยงกล้วยไปไี่ใคก็บอกขึ้นอ่ะคือว่าคือไปตอนบักแีงครับเนี่ยโอ้เออผ้าเป็นไปเที่ยวนะไปตอนบักแีงเบื้องกันนั่นแหละไปเบื้องบรรยากาศแม่นจับป๋าจิบก้อนต่อจิบก่อนห้าบาทสิบสี่ก้อนต่อสิบบาทสิบสี่ก้อนต่อสิบบาทจิบอันนี้เดอันนี้สองก้อนต่อเงินบาทอืสองก้อนต่อพันกิบอืออันนี้หนึ่งบาท อืมหบาทอันนับเก้อนอืมเสาก้อนสิบาทเอเดี๋ยวน่ครัาบาทนี่หาบาทบาทอันนี้เอาเอาให้เป็นซ้าบาทบาทได้นั่นก็ได้เออได้ขนของยังมาแล้วเลยนี่เลยโอ้ขยายใหอกว่ากว้างขึ้นพปกกรมตัดข้นไม้โอ้เป็น้ำตันโดดโดแน่น่ะ เราจะแซ่บฟอมฟอร์บีนะเนี่ยเดี๋ยวได้แตะมันล้มบ่มันงวยมา้งคับบานนี่แนี่โอ้ครบได้แล้วมั้งเออพอเป็นยังเอาครบเลยเกินก็ไม่เป็นไรไ่เป็นไรไม่เป็นไรใช่สมุดอะไรจังไหนกันเนี่ยแตนยันุ้งยังนุ่มกันเก่าเนาะเก่าเนาะดีแล้วมาเยี่ยมมาเรียนน้ำตาขอบใจไลเด้อร์มาแวะมาแวะกัน เป็นอย่างที่้องกันได้ก็ะซาบัดวอะมีเงินเหรียญ้ยมเป็นเหรียญดอลลาร์เลยเบาทแมนนี้น้เอ๋ยเรานนี้คนเรามาแกจมบุมครับแมนแมนกอมแ้มบุมแ้มนแจมบุญแจมบยญ ใส่่บองอันนี้อันนี้เะารวะลองมือเออลองมือลองมือลองอัสิบห้าบาทเอออันนี้แมนวะแมนใส่ได้บแมนสดแสดงว่าว่าค่อยเป็ี่นนะยี่สิบแล้วฮะนะเอ้ครบล้อันนี้แถ่้หาฮ่าาฮ่าฮ่าาฮ่าฮ่าาฮ่าม่า่าน่าฮทา่าฮ่ดฮ่าฮ่าฮาฮ่ ประเทศไทยกับประเทศลาวหอมขอาใจครับใจเดี๋ยวว่าชีท่วงอีกกันมนี่คือเหีนมเนะน้อตัวอย่างการสือการสางีท่วงอยู่เออใจเออใจท่นได้ผ่านเวลาเวามายืกันือ้อกันเตมือเกิดอนพอได้ยอกได้วไมีความสุขนะคไยับคนอีสานแล้วก็คนลาวก็คล้ายๆเป็นไอหนกันแมอเขาเปลนเป็นพี่งกันสบายแมนน บ่ได uh uh oh right ้ัน yeah. um like ั่นเนาะเออบ่ได like yeah. uh oh. ้แนวอื่นเขาบ่ะด้เาไ่ได้ยากได้เหากบ่อาข้าแต่แนวทานกันไปเรื่อยปไมนแนเอ้ยรถไหลเอารถเขินไปป่าแล้วใ่เจนะครับดีี่อันเนี่ครับจะกินบอได้กินเอออันอันนั้นอยู่ผู้ใดมาสุกินผู้ใดมาสุกินยิ่เกือเมียเชียนไปลบโบการะไดเลยต้อยบอ เอวามื่อหน้าอาจีมีแบบเผ็ดาอาจีแจ๊กมันสิเลินหิมเพราะตูวว่าไปเอาโรถพวกใดอยากเอาอันนั้นอนนั้นได้กินเขาจ้าไปเอาน้ำบัดพวก้าไปเอาปั่นใน บอนดใดก็บอนดเขาลงกันนะว่าวันด์ซิเบให้แกรมบุมอนกัโอ้นั่นบอกนี่บอนด์ที่ดีโอเออบบไงอ๋เอาเพาว่าตกลงลงกันแดงที่ดินลนะโอ้ค่แดงแดงกันน่นะเรยอกครับครับ่าเป็นยังก็เป็นยังอี่นี่นมารัมากท่นเออมาเรยนลงกนนั่นแหะ บ้านพ่อตาลังนื่อกัอยู่หอน้ำพระปาสูงๆอันนี้เป็นกับเป็นบ้านเจ้าของเองก็เป็นที่ดินเจ้าของเองนี่เดินสิ้าไปเบ่งุ่ก็ลูกชายกัไปเลี้ยงงอยโยธงไเี้ไชีลูกหลานสบายดีสบายดีสบายดีทุกนได้เออให้เล่น Đúng rồi, cái này vậy đó นการในการผลิตยังไงเดี๋ยวสิเบิบ่งโอ้๋ยวสเบื่อทางนี้นกี่หน้าไม่เคยไปทางนี้อะทุกคนเดี๋ยวทางมัน โค้นันมัน, <c oughs> มนส่วนต้นจะบอกใส่ตึงตังสีนี่อย่างพลา กินมีมักแต่งอันนั้นะไปปะบรรยากาศทุกคนน้นรครับ่งกับปอนี่นัทางขาดขาดได้ลงาน้ะเลงมาลายดอกเลย่ารกนงํายอน้ไ้อบรรยากาศนะทุกคน

เดี๋ยวจะเห็นเสือในใช่ได้หมจบจคลิปนี้พาทุกคนมาแล้วเนาะทุกคนที่ตามเม่งคลิปหน้าเนาะว่าที่เห็นอย่างเนาะพาทุกคนกดไลค์กดแชร์จับให้ชื่อๆพาให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาแน่อทุกคนตอนนี้เพมันกำลังกินเขาอยู่เนาะพอดีมาถือตอนส้วมเพื่อมากินเขาเนาะที่นี่ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเอ้ยไปสิพาไปเก็บ